สวัสดีจ้า เช้าที่แคลิฟไม่เช้าสิเที่ยงแล้วเนี่ย วันนี้ไม่มีแดดเห็นไหม อากาศดีดี อากาศดีมากดีเวอร์ ตื่นเที่ยงเลยจ้า ดู อากาศเริ่มเย็นแล้วบู เนี่ยมาดูว่า daddy ทำอะไร ว่ายี่ทำไมเสียงดัง อ๋อ ลากกล่อง คือกล่องเนี้ยคือกล่องที่ลากจริงๆเราไว้บรรทุกเวลาที่จะไปไหนจริงๆแล้วรถเก๋งคันนี้ต้องมาอยู่ข้างในแล้วก็สัมภาระทุกอย่าง มีการจะเดินทางเลยจะใช้รถ motorhome รถ RV มันจะเป็นรถบัส class first คันใหญ่ๆอะค่ะแล้วลากตัวนี้อีกทีนึง แล้วก็เอารถเก๋งโดยที่จะเอารถเก๋งเข้าไปข้างใน แต่คันนี้ลากได้แต่ในระยะใกล้และ รถเก๋งคันนี้ลากไกลไม่ได้เพราะว่า รถจะพัง แล้วไปไหนเขาเดินทางเป็นพันๆไปไมล์เที่ยวข้ามรัฐเนี่ยค่ะเขาก็จะใช้รถ RV ที่คันใหญ่กว่านี้ รถ RV มีกันหลากหลายชนิดใหญ่สุดก็จะเป็นรถบัสคันใหญ่ๆเลยรถบ้าน แล้วก็ต่อพ่วงใส่คันนี้ นะคะ แล้วก็ลากไปค่ะ อันนี้ก็จะใส่ของปิกนิกรถยนต์ได้ มอเตอร์ไซค์ได้ อะไรได้หมดเลย แต่จริงๆแล้วรถ RV มีทุกอย่างเลยแหละ ไปโดดๆก็ได้ คือแบบนี่แหละค่ะ คนอเมริกันเขาถึง อะไรแก่ตัวมา retire เขาก็จะแบบ บางคนก็คือขายบ้านเลย คือแล้วก็ซื้อรถ motorhome คันใหญ่ๆแล้วก็ใส่ทุกอย่างที่เป็นของตัวเองแล้วก็ลากไปเที่ยวเพราะว่าอเมริกาประเทศมันใหญ่มาก กว้างมาก เที่ยว10-20 ปีก็ไม่หมดจริง เที่ยวแบบ ยังไงก็ไม่หมดประเทศเนี้ย มีที่เที่ยวเยอะ นะคะ เลยอยากพามาดูนั่นนะคะวิวข้างบ้าน หน้าบ้านก็ติดภูเขาเหมือนกันไม่เห็นพอดีมีอพาร์ตเมนต์ตรงนั้นบังอยู่ก็แค่นั้น อันนั้นก็เป็นรถขยะนะคะรถขยะ ขยะของรัฐ เขาไม่มาวันนี้เขาจะมาวันศุกร์วันเสาร์วันอาทิตย์ นี่ต้นนี้ใหญ่มาก เอ๋ไม่อยู่ตั้งแต่ต้นเนี้ยเท่าต้นเนี้ยจนเดี๋ยวนี้มันเป็นต้นนี้แล้ว <laughs> อ่าฮะ นี่อากาศดีมากเลย หายใจเต็มปอดเพราะว่านี่ก็ภูเขาน่าค่ะหน้าภูเขาเหมือนกัน คือบ้านติดภูเขาหมดเลยแล้วก็ภูเขาเหมือนกัน นู่นน่ะต้นไม้มันบัง ต้นนี้แต่ก่อนต้นใหญ่มากเลยนะเขาตัดปีที่แล้วที่ลัคนาออกไป ลัคนากลับอเมริกาเขาตัด เพราะว่าเขาขี้เกียจต้องทำความสะอาดเก็บใบไม้ โอเคนะคะ นี่บ้านของ Daddy mommy รกค่ะ มันมีแต่อาหารหมา ให้เป็นเครื่องมือ แล้วเปิดอู่ได้เลยนะ เพราะมีทุกอย่างจริงๆ เนี่ยเป็นเครื่องมือช่างหมดเลย มี daddy เขาชอบ Mommy. อืม Right.
Morning.
Morning, daddy.